วันนี้ทำโตเกียวแป้งหนานุ่มไส้ทะลักสังขยากันนะจ๊ะ เริ่มทำกันเลยนะ เริ่มทำตัวไส้กันก่อนนะคะ ใช้แป้งข้าวโพด 35 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย 25 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา คนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันก่อนนะ ใส่ไข่แดง 3 ฟองได้จากไข่เบอร์ 2 นะคะ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยจ้ะ แล้วเราจะใส่นมข้นหวานนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ไปสัก 120 กรัมพอนะคะ เดี๋ยวมันจะหวานเกินไปเนาะ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลย เห็นบางทีพูดเร็วเนี่ยคือพูดแข่งกับคลิปนะคะ เพื่อเราต้องเร่งเวลาแล้วก็เราอยากให้ พูดออกมาแล้วมันตรงกับภาพอะค่ะ เลยบางทีเรารู้สึกว่าจะเหมือนแบบเฮ้ย เร่งเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะ แล้วเราจะใส่หัวกะทินะคะ 350 กรัม คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลย เราจะต่อด้วยน้ำใบเตยข้นๆอีก 225 กรัมนะคะ คนให้เข้ากันแล้วเราไปเตรียมตั้งน้ำร้อนกันเลยจ้ะ ตั้งน้ำร้อนแบบนี้นะคะ เราจะให้เขาเรียกว่าตุ๋นเนาะ เราจะเอาสังขยาที่เตรียมไว้ตะเกีย มาวางบนน้ำร้อนเพื่อต้องการไอร้อน เราจะให้เขาสุกจากไอร้อนนะ เราจะไม่ให้เขาโดนไฟโดยตรงนะคะ เพราะว่าถ้าโดนไฟโดยตรงเนี่ยเขาจะไหม้ซะก่อนที่แป้งและไข่จะสุกนะ คนตลอดเวลาอย่าละมือไปไหนนะคะ คนจนกระทั่งเขาเป็นรูปหัวตะกร้อเนาะ พอเขาเป็นรูปหัวตะกร้อเสร็จปุ๊บกุ้งจะกวนต่ออีกประมาณสัก 2-3 นาทีเพื่อต้องการให้เขาแข็งเนาะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำไส้ขนมโตเกียวกัน เราต้องการให้เขาแข็งนิดนึง พอได้แล้วก็ปิดเตาพักให้เขาเย็น อันนี้กุ้งเอาไปแช่เย็นเลยนะ เพราะว่าต้องการทำแบบด่วนๆเนาะ มาเริ่มทำตัวแป้งกันเลยจ้ะ โดยใช้เนยสดละลายชนิดเค็มนะคะ 30 กรัมนะคะทราย 50 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา ไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟอง คนทุกสิ่งอย่างให้ละลายเลยนะ หมายถึงว่าให้ เกลือและน้ำตาลละลายอะจ้ะ ขั้นตอนนี้แล้วเราจะเติมนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวไปอีก 150 กรัม แต่ว่ากุ้งลืมใส่นะ กุ้งไปใส่แป้งก่อนพระเจ้านะคะ วันนี้เบลอมากเลย แล้วทีนี้เราจะใช้แป้งเค้กนะคะ 125 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา ล่อนตะล่อมแบบคนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วเราจะพักแป้งไว้ 20 นาทีนะ เนี่ยกุ้งทำลืมขั้นตอนการใส่นมจริงๆแล้วต้องใส่นมในช่วงที่ก่อนใส่แป้งนะ วันนี้เบลอค่ะ ขออภัยนะ แต่เฮ้ยยังทันอยู่นะทันอยู่ แล้วก็มาคนทุกสิ่งอย่างให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็พักแป้งไว้ 20 นาทีจ้า พอพักแป้งไว้ครบ 20 นาทีแล้วเรามาเริ่มจี่กันเลยแล้ว เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนตรงกลางเลยนะ มีวงเดียวเลยนะ แล้วก็ทาน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็จี่ไปเลยค่ะ ถ้าเราเห็นแป้งเข้าไปรูๆเนี่ยแปลว่าเขาสุกแล้วเนาะเราจะเริ่มเอาไส้มาใส่เลยค่ะ เอาไส้มาใส่เลยเนาะที่เราเตรียมไว้ อันนี้คือแบบว่าเราใส่ไส้เยอะคือมันแบบว่ามันม้วนไม่ได้กุ้งก็เลยทำเป็นไส้ทะลักไปแบบนี้เลยนะจ๊ะทำหน้าตาแบบนี้ไปเลยนะ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ลองทำกันดูจ้ะแป้งหนานุ่มอร่อยจ้า